เป้าหมายคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ เลส บราวน์ หากไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีทางบรรลุถึงความสำเร็จ จอห์น เอ็ดเวิร์ด สกอต การตั้งเป้าหมายคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ วอร์เรน บัฟเฟตต์ เป้าหมายที่ท้าทายคือสิ่งที่จะนำเราไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ โคลิน พาวเวล คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นพรสวรรค์ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นโชคชะตา แต่คุณรู้ไหมครับว่าจากการศึกษาพบว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ มันคือการตั้งเป้าหมาย เป้าหมายนะครับ มันคือแผนที่ที่มันจะแสดงให้เห็นสิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้สำหรับชีวิตของคุณ หากเราไร้ซึ่งเป้าหมาย ชีวิตของเราก็ไร้ซึ่งการเดินทางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง วิธีเดียวที่จะทำงานที่ยอดเยี่ยม มันคือการตั้งเป้าหมาย ความสำเร็จมักมาสู่ผู้ที่ตั้งเป้าหมาย ดังนั้นทุกคนครับ เวลาของคุณมีจำกัด อย่าเสียเวลาในการดำรงชีวิตตามแบบของคนอื่น ทุกๆคนครับ การตั้งเป้าหมายเป็นเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เต็มไปด้วยศักยภาพ มันเกี่ยวข้องกับพลังของการตั้งเป้าหมายของเราด้วย และในทางเดียวกันนะครับ และนี่เป็นพอดแคสต์ที่จะกระตุ้นให้เราแต่ละคนนะครับ สามารถบรรลุความสูงสุดของการตั้งเป้าหมายของตนเองได้ และต่อไปนี้นะครับ นี่คือ ห้า พลังในการตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต เมื่อเราพูดถึงเป้าหมาย ผมอยากจะให้ความหมายของการตั้งเป้าหมายของเราก่อนนะครับ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือสิ่งที่เราต้องการบรรลุในอนาคต คุณรู้ไหมครับว่าการตั้งเป้าหมาย มันช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิต มันช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการทำงาน และช่วยให้เราบรรลุความสำเร็จของเราได้ พลังของการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายมีพลังมหาศาลในการขับเคลื่อนเรานะครับ ไปสู่ความสำเร็จ การตั้งเป้าหมายที่ดีนะครับ มันจะช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิต เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการบรรลุอะไรสักอย่างในชีวิตของเรา เราก็จะสามารถมีเป้าหมายที่จะมุ่งไปให้ถึงเกี่ยวกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายมีพลังมหาศาลในการขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จ มันช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการทำงาน เป้าหมายจะช่วยให้เรามีความมุ่งมั่น และเราจะเกิดความตั้งใจ ที่อยากจะทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่มีพลัง มันจะช่วยให้เรามีพลังมหาศาล ในการขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จ คุณรู้ไหมครับว่าการบรรลุถึงความสำเร็จ มันเกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายที่ดี เป็นการตั้งเป้าหมายที่ดี ที่จะช่วยให้เราบรรลุความสำเร็จของเราได้ ทุกคนครับ การตั้งเป้าหมายจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเป็นพื้นฐานของการเติบโตส่วนบุคคลของเรา รวมไปถึงอาชีพ การงาน เป้าหมายช่วยให้เรามีทิศทาง มีแรงจูงใจ และมีความรู้สึกถึงจุดประสงค์ของการดำเนินชีวิตของเรา หากเราไม่มีเป้าหมาย เราอาจจะพบว่าตัวเองกำลังดำเนินชีวิตอย่างไร้จุดหมาย ขาดความมุ่งมั่น ขาดแรงผลักดัน ที่จำเป็นในการบรรลุถึงความฝันและแรงบันดาลใจของเรา การบรรลุเป้าหมายด้วยกรอบความคิดแบบเติบโต จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มพลังให้แก่ตัวเรา กรอบความคิดแบบเติบโตคืออะไร กรอบความคิดแบบเติบโตคือมันช่วยให้เรามุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้ และปรับปรุงมากกว่าผลลัพธ์ที่มันเป็นเรื่องของการคงที่ ฉะนั้นการคิดแบบเติบโตคือมันยืดหยุ่น และเกี่ยวข้องกับความอดทนความอุตสาหะ และการคิดแบบเติบโตนะครับ มันช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามความพ่ายแพ้ และเป็นการเติบโต เรียนรู้จากความล้มเหลว สิ่งนี้ครับช่วยให้เรามุ่งมั่น ให้เราไปสู่เป้าหมาย เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ขยายขีดจำกัดความสามารถของเราอย่างต่อเนื่อง และบรรลุเป้าหมาย ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ทุกคนครับ ประโยชน์ที่สำคัญในการตั้งเป้าหมาย มันคือช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญของเวลาและพลังงาน ทุกคนครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ เป้าหมายมันจะทำให้เรารู้สึกรับรู้ถึงความสำเร็จ ความพึงพอใจ และเมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณกำหนดเป้าหมาย และบรรลุเป้าหมาย ทุกคนเลยนะครับ จะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจ และเห็นคุณค่าในตนเอง อย่างเช่น คุณตั้งเป้าหมายว่าจะลดน้ำหนัก และคุณสามารถทำมันได้ และคุณจะรับรู้ว่าคุณสามารถทำมันได้ คุณจะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะวิ่งวันละ ห้าร้อยเมตร และคุณสามารถทำมันได้ในตอนเริ่มต้น และคุณจะรับรู้ถึงความภาคภูมิใจ และคุณจะรู้ว่าคุณสามารถทำมันได้ สิ่งนี้นะครับเมื่อคุณทำมันได้ มันจะเพิ่มระดับความมั่นใจให้กับตัวเรา และมันจะเพิ่มแรงจูงใจให้กับตัวเรา ช่วยเรารับมือกับความท้าทายที่มันอาจจะเพิ่ม ขีดระดับความสำคัญท้าทายของเราในอนาคตเพิ่มมากขึ้น ทุกคนครับ ต่อไปนี้นะครับ เป็นกุญแจสำคัญในการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมาย มันควรเป็นนิสัยของเรา เราต้องเขียนเป้าหมายเพื่อตกผลึกทางความคิดของเรา การตั้งเป้าหมาย เราควรตั้งเป้าหมายให้สูงๆเข้าไว้ ตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ๆเข้าไว้ ผมเชื่อว่าหลายคน อาจจะได้ยินประโยคนี้ หรือเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าคำพูดนี้นะครับ การตั้งเป้าหมายให้สูงๆ เพราะถ้าไม่ตั้งเป้าหมายก็ไม่มีทางบรรลุถึงเป้าหมาย คำพูดนี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญ ของการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เรา มีทิศทางในการดำเนินชีวิต แต่อย่างไรก็ตามครับทุกคน คำพูดนี้อาจจะดูเหมือนว่าการตั้งเป้าหมายให้มันสูง อาจจะทำให้รู้สึกท้อแท้ หรืออาจจะรู้สึกว่าเราหมดกำลังใจ หากเราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ฉะนั้นวิธีที่เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายของเรา และนี่เป็น คีย์เป็นกฎข้อแรกของการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายควรตั้งเป้าหมายที่เป็นท้าทายและเป็นไปได้ ตั้งเป้าหมายให้มันสูง แต่วิธีที่เราจะประสบความสำเร็จนั้น มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เป้าหมายที่ท้าทายช่วยให้เราพัฒนาตัวเราเอง และบรรลุความสำเร็จได้ แต่หากเป้าหมายนั้นมันยากเกินไป มันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ หรือหมดกำลังใจได้ ดังนั้นการตั้งเป้าหมาย เราควรพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ถึงเป้าหมายนั้น เราสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้หรือไม่ หากเป้าหมายนั้นยาก เราต้องปรับเป้าหมายของเราเพื่อให้เป็นไปตามสิ่งที่เราตั้งใจ ฉะนั้นนี่คือคีย์ที่จะช่วยให้คุณบรรลุความสำเร็จของการตั้งเป้าหมาย เมื่อคุณมีเป้าหมายในใจนะ เป้าหมายบอกว่าอยากจะร่ำรวยในอนาคต ในปีหน้าอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะแต่งงาน อยากจะมีครอบครัว อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ อยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ประสบความสำเร็จ เขียนเป้าหมายของคุณ เป้าหมายเหล่านี้นะครับ ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนในสมองของคุณในแผนของคุณ ต่อไปนี้ครับ กุญแจสำคัญในการตั้งเป้าหมาย ให้มันเป็นนิสัยของเรา มันจะมีการ ทำอยู่สามสิ่งนี้ หนึ่ง หั่นเป้าหมายของคุณ จากเป้าหมายใหญ่ๆของคุณนะครับ ทำมันได้ไหมในตอนนี้ สอง ขั้นสูงสุดก็คือ สเต็ปต่อไปทำใน สาม เดือน หก เดือน สามารถเห็นผลได้ สาม จับต้องได้ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณทำ สามารถจับต้องได้และวัดผลได้ในทุกๆวัน แบ่งเป็น สาม ขั้นตอน หนึ่ง ทำมันทันที สอง สาม เดือน หก เดือน สาม เป้าหมายเหล่านั้นสามารถจับต้องได้โดยการลงมือทำ และนี่เป็นหลักการตั้งเป้าหมายของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะมีวิธีการในการทำให้พวกเขาไปสู่ความสำเร็จโดยการตั้งเป้าหมาย ฉะนั้นพัฒนาแผนของคุณเพื่อบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะกลาง และเป้าหมายระยะยาว เขียนสิ่งที่คุณต้องทำรายการที่คุณต้องทำในแต่ละวัน และขีดค่ารายการเหล่านั้นเมื่อคุณทำสำเร็จ หรือบรรลุผลความสำเร็จ เริ่มต้นด้วยรายการเล็กๆน้อยๆ เพื่อพัฒนาความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ จากนั้นจึงมุ่งไปสู่เป้าหมายระยะกลาง สิ่งที่เราต้องระวังนะครับ สองสิ่ง ขณะที่เรากำลังทำเป้าหมายประจำวันของเราระยะกลางและระยะยาว สิ่งที่มันจะขัดขวางความสำเร็จของเรานั่นก็คือ เราจะรู้สึกผัดวันประกันพรุ่ง นี่คือสิ่งที่มันจะขัดขวางความสำเร็จของเรา ฉะนั้นคุณต้องขจัดคำนี้ออกไปในระบบนิสัยของเรานะครับ อย่ามีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง นั่นก็คือคุณต้องทำมันทันที ใช้กฎ สาม วินาทีนะครับ ในการทำมันทันที สอง นะครับ สิ่งที่มันจะขัดขวางความสำเร็จของเรา การที่เราใช้สติปัญญาของเรามากเกินไป ใช้ตรรกะคำถามของเรามากเกินไป ใช้เหตุผลของเราในการตั้งเป้าหมายของเรามากเกินไป ฉะนั้นสิ่งนี้ครับเป็นอุปสรรค มันจะเกิดคำถาม พอเกิดคำถามเราก็ไม่อยากทำว่าทำทำไม ฉะนั้นบางครั้งก็มีคำถามมากมายเกินไป จึงขัดขวางความสำเร็จของเราได้ ทุกคนครับ ช่วงเวลาที่เราเริ่มต้นทำเป้าหมายของเรามันจะรู้สึกยากมาก ฉะนั้นคงจื้อจึงมีคำพูดกล่าวไว้นะครับว่าก้าวแรกนั้นมันยากเสมอ ฉะนั้นเมื่อคุณจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งแรกเป็นก้าวแรกนะครับ มันจะยาก มันจะขี้เกียจ มันจะไม่อยากทำ แต่เมื่อคุณทำมันนะครับ ก้าวแรก ก้าวที่สองจะตามมาทันที จำไว้นะครับ บางครั้งมันเป็นเรื่องที่มันยาก แต่ให้คุณเรียนรู้นะครับว่าเพิ่มระดับความปรารถนาของคุณที่จะบรรลุเป้าหมาย นี่คือวิธีที่จะประสบความสำเร็จ เพิ่มความมั่นใจของคุณนะครับ จาก ห้าสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยเก้า เป็น หนึ่งร้อย สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพิ่มสเต็ป สิ่งนี้ครับจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา เพิ่มทวีคูณความมั่นใจความมุ่งมั่นของเรามากขึ้น พลังในการตั้งเป้าหมาย พลังแห่งการตั้งเป้าหมาย ข้อแรกนั้นก็คือหั่นเป้าหมายของคุณหลังจากที่คุณมีเป้าหมายแล้ว สิ่งที่สองนะครับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นก็คือ กลยุทธ์ที่ดีในการบรรลุเป้าหมายของเรานะครับ มันคือการวางแผน จุทูนครับ นี่คือกฎข้อที่สอง การวางแผนนะครับ มีความสำคัญพอๆกับความพยายามในการตั้งเป้าหมาย ฉะนั้นการตั้งเป้าหมายเล็กๆของเรานะครับ ที่มันเริ่มต้นมาจากข้อแรก มันจะช่วยให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำมันสำเร็จ ก้าวข้ามมันได้ และตั้งเป้าหมายใหม่และมันใหญ่ขึ้น และต่อไปนะครับ ตามที่ผมสอนตามที่ผมบอกแล้วนะครับว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้มันสำเร็จ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเรา แบบที่เราสามารถทำมันทันทีได้ ในการหั่นเป้าหมายของเราเพื่อให้เราบรรลุถึงความสำเร็จ เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว และต่อไปนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างแนวทางในการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย เป็นกลยุทธ์ในเชิงการวางแผน เป้าหมายระยะสั้น หรือเป้าหมายที่เราสามารถทำมันทันทีนั่นก็คือ หนึ่ง หาข้อมูลของคุณเกี่ยวกับบ้านและรถที่คุณต้องการ อันนี้คุณสามารถทำมันได้ทันที ลำดับต่อมาครับ คำนวณค่าใช้จ่ายที่คุณต้องใช้ รถ บ้าน ราคาเท่าไหร่ที่คุณต้องการ หลังจากนั้นครับ คำนวณค่าใช้จ่ายที่คุณต้องใช้ในการซื้อ ในการมี ในการครอบครอง สเต็ปต่อมาครับ วางแผนในการออมเงินของคุณ แม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ยังรู้จักการวางแผนออมเงินขณะเขาร่ำรวยมหาเศรษฐีระดับโลก ยังเรียนรู้วิธีออมเงิน ทุกคนครับ นอกจากเราออมเงินอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ เปิดพอร์ตในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น ในการที่จะมีเงินไหลเข้ามาหลายช่องทางมากขึ้น ทุกคนครับ ปัจจุบันนี้ครับมีวิธีที่เราจะสามารถมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพและมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง หากคุณสนใจจริงๆนะครับ มีหลายพอดแคสต์ มีหลายคนมากมายนะครับ ในโซเชียล ใน YouTube นะครับ ที่คุณจะสามารถเพิ่มวิธีหารายได้เพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งนี้ที่ผมอยากจะเตือนทุกคนนะครับ อย่าไป เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วมันให้ผลตอบแทนอย่างอัศจรรย์มากเกินไป ให้ระวัง ให้สงสัยว่านั่นเป็นการหลอกลวง หรือเรากำลังวิ่งเข้าหากองไฟ ให้ระวังตรงจุดนี้นะครับ สินเชื่อหรือว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่มันให้ค่าตอบแทนของเรามากเกินความเป็นจริง ถึงแม้ว่าจะมีคนแห่ไปให้ระมัดระวังให้ดีครับ อันนี้เป็นข้อเตือนจาก Motiversity Thailand ทุกคนครับเรากลับมาสู่ตัวอย่างของเรานะครับ แนวทางในการบรรลุเป้าหมาย เมื่อเราหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถที่เราต้องการ ขนาดพื้นที่ ราคา สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งเหล่านี้ครับช่วยให้เราตัดสินใจที่จะสามารถเลือกซื้อรถ ที่เราจะสามารถเลือกซื้อบ้านในทำเล location ที่มันเหมาะสมกับความต้องการและงบประมาณของเราได้ แนวทางในการบรรลุเป้าหมายนั้นก็คือคำนวณค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้ ค่าดาวน์ ค่าผ่อนรถ ค่างวด ค่าซ่อมบำรุง ค่าตกแต่ง อื่นๆที่เราต้องศึกษาและเรียนรู้ ช่วยให้เราวางแผนในการออมเงินได้อย่างเหมาะสม หลังจากนั้นครับวางแผนออมเงินของคุณกำหนดเป้าหมายออมเงินแต่ละเดือนประมาณเท่าไหร่ แต่ละเดือน เลือกรูปแบบการออมเงินที่เหมาะสมกับตัวเรา หลังจากนั้นนะครับ สร้างพอร์ตในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น ทำงานพิเศษ อาชีพเสริม อะไรที่มันเป็นรายได้ อะไรที่มันเป็นงานสุจริตที่มันเพิ่มรายได้ของเรา ทำมัน มันจะช่วยให้เรามีเงินเพิ่มมากขึ้น และออมเงินมากขึ้น และใครที่เรียนรู้และศึกษากับผมนะครับ ผมจะสอนวิธีที่เราจะดึงดูดเงินเข้ามาสู่ตัวเรา โดยการใช้กฎของแรงดึงดูด ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ไอ้เรื่องที่มันยากๆนะครับ ปล่อยให้กฎแรงดึงดูดทำงานแทนเรา และมันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ แต่คุณต้อง action คุณต้องลงมือทำตามที่ผมบอกไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นปล่อยให้กฎแรงดึงดูด ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา และช่วยให้เราบรรลุทุกความสำเร็จและความฝันของเรา ทุกคนครับ สมมุติว่าคุณต้องการมีบ้านประมาณราคา สองล้านบาท ภายใน สาม ปี สิ่งที่คุณต้องออมเงินก็คือเดือนละประมาณเกือบ สามหมื่น บาท ถ้าคุณมีเงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ คุณต้องออมเงินเงินเดือนของคุณสักประมาณ หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ในการออมเงิน และหลังจากนั้นคุณต้องทำงานพิเศษให้ได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่น บาท อาจจะสอนพิเศษ อาจจะเปิดคอร์ส อาจจะทำงานอะไรบางอย่างที่คุณถนัดที่คุณมีอาชีพที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เป้าหมายระยะยาวก็คือเพิ่มรายได้ของเราลงทุนวางแผนทางการเงินในการบรรลุเป้าหมาย เพิ่มรายได้ของเรา เช่นคุณอาจจะเพิ่มเงินเดือนของคุณ เลื่อนตำแหน่งของคุณ ทำงานพิเศษ หางานมากขึ้น จะช่วยให้เรามีเงินออมมากขึ้น ไหลมาหลายช่องทาง ที่นี่หมื่นหนึ่ง ที่นี่หมื่นหนึ่ง อีกที่นี่อีกหมื่นหนึ่ง ก็เป็นสามหมื่น ที่นี่อีกห้าพัน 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 ที่นี่อีกสองพัน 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 และวันเสาร์อาทิตย์เราไปทำงานที่นี่อีก สองพัน เปิดร้านขายของ ถนนคนเดินได้อีก สองพัน อย่ากลัวนะครับ อย่ารู้สึกเขินอายที่จะทำงาน ในการที่คุณจะมีรายได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าอายที่คุณจะหาเงิน ที่คุณจะมีรายได้ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น วางแผนทางการเงินของคุณ วางแผนภาษีของคุณ มันจะช่วยให้เราบริหารจัดการการเงินของเราอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนครับ หากคุณต้องการมีเงินเก็บ ห้า ล้านบาท ภายใน ห้า ปี หรือ สอง ปี คุณสามารถเพิ่มรายได้ของคุณโดยการทำงาน สอนพิเศษ เปิดคอร์ส เปิดท้ายรถ ขายของถนนคนเดิน คุณสามารถลงทุนในหุ้นหรือกองทุนต่างๆ เพื่อผลตอบแทนให้กับเงินทุนของคุณเติบโตได้เร็วขึ้น วางแผนทางการเงินเพื่อบริหารจัดการเวลาของเราอย่างมีประสิทธิภาพ นี่เป็นแนวทางในการที่คุณสามารถทำมันทันที และหันเป้าหมายของคุณลงมือทำ ทำให้เป้าหมายเหล่านี้แตกต่างจากสิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลังต้องการ ตามสถานการณ์ที่มันเหมาะสมของบทบาทบริบทของตัวเรา สิ่งสำคัญคือเราต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่จะบรรลุเป้าหมายของเรา ที่จะบรรลุความฝันของเรา สเต็ปต่อมานะครับ นั่นก็คือให้เราประเมินและไตร่ตรองถึงสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราคิดว่ามันสมเหตุสมผลต่อสิ่งที่เราต้องการในอนาคต และเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร คือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนในขณะนี้ และในระดับความพึงพอใจของเราในปัจจุบันคือระดับใด โดยการมุ่งเน้นไปที่การตั้งเป้าหมายของเรา ธุรกิจของเราสิ่งที่เราต้องทำ จัดสรรเวลาของเราที่มันสำคัญสำหรับการประเมินและไตร่ตรองถึงสิ่งที่เราต้องทำ ความฝันและเป้าหมายของเรานะครับ ของคุณคืออะไร และมันต้องไม่เกี่ยวข้องกับอดีตสิ่งที่คุณทำผิดพลาด สิ่งที่มันทำให้คุณล้มเหลว ฉะนั้นคุณค่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณต้องการมันอะไรจริงๆในชีวิตนี้ เป้าหมายของคุณนะครับสามารถประเมินได้ สิ่งที่คุณทำประเมินออกมาเจาะจงอย่าคลุมเครือ สิ่งที่คุณต้องการอะไรกันแน่ วัดได้วัดปริมาณเป้าหมายของคุณ และคุณจะรู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณจะสามารถบรรลุมันได้ ซื่อสัตย์กับตัวคุณเองเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างสมเหตุสมผล ณ จุดนี้ในชีวิตของคุณ ในขณะเดียวกันก็คือคำนึงถึงความรับผิดชอบในปัจจุบันของตัวเราด้วย สมจริงสมจัง สิ่งที่คุณต้องทำได้ เป็นจริงและใช้งานได้จริง เชื่อมโยงกรอบเวลาของเรากับตัวเราเองกับเป้าหมาย เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถบรรลุเป้าหมายนั้น ฉะนั้นหาสถานที่มันเงียบสงบนะครับ สะท้อนกลับสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด จากสิ่งที่มันอาจจะรบกวนสมาธิของเรา และทบทวนมันสม่ำเสมออาจจะเป็น อาทิตย์ละครั้งนะครับ หรือว่าก่อนทำ เป้าหมายทำทุกวันก็ก่อนนอนนะครับ ตื่นเช้าสิ่งที่เราทำ มองย้อนกลับไป ดูสิ่งที่เราทำสำเร็จ สิ่งที่มันเป็นจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้ เจาะจงมีความจริงใจ นะครับ สิ่งที่คุณทำ และก่อนจะนอนนะครับ ก็ทบทวนละ ตื่นเช้ามามองไปอนาคตข้างหน้า ตั้งเป้าหมายต่อไป สิ่งที่มันเหมาะสมกับเรา สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะเพิ่มระดับความแข็งแกร่งและความเข้มแข็งให้กับตัวเรา ความมั่นใจให้กับตัวเรา เมื่อเราลงมือทำและประสบความสำเร็จ มันจะช่วยให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนและมองความสำเร็จ และแสวงหาสิ่งที่มันเป็นวิสัยทัศน์สำหรับชีวิตของเรา แสดงให้เห็นว่าคุณกำลังต้องการมันอย่างชัดเจน ชีวิตที่ไม่ได้รับการตรวจสอบนั้นไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ เรากำลังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นตรวจสอบและประเมินไตร่ตรองถึงสิ่งที่มันจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย ประการที่สี่นะครับ คุณต้องมีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆนะครับ เพื่อให้เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จ เหตุผลประการแรกที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเรารับผิดชอบเป้าหมายของเรา เราต้องรับผิดชอบต่อตัวเราเอง ตอบตัวเราเองให้ได้นะครับ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต และเป็นการรับผิดชอบต่อตัวของตัวเราเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียนเป้าหมายของคุณเพื่อให้มันกลายเป็นเป้าหมาย และคุณจะไม่สามารถย้อนกลับและพูดว่านั่นมันไม่ใช่เป้าหมายของเรา นั่นไม่ใช่เป้าหมายของฉัน คุณจะไม่สามารถพูดได้ ซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะครับ ประเมินว่าคุณบรรลุเป้าหมายนั้นได้หรือไม่ แน่นอนหากคุณกำหนดเป้าหมายอย่างชาญฉลาดและเจาะจง คุณก็ไม่เหลือพื้นที่ที่จะทำงานอย่างอื่น คุณจะมุ่งมั่น และคุณก็จะทำสิ่งเหล่านั้น หากคุณไม่บรรลุเป้าหมาย หากคุณไม่บรรลุเป้าหมายในระหว่างทาง ให้กดนิ้วลง ที่ตัวคุณเอง และชี้มาที่ตัวคุณเอง รับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง พยายามสร้างพื้นที่ที่มันเป็น บันไดให้กับคุณในการบรรลุเป้าหมายของตัวคุณเองให้มากขึ้น กำหนดกรอบเวลาสำหรับตัวคุณเอง และประเมินความก้าวหน้าของคุณ และรับผิดชอบต่อตัวของตัวคุณเอง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คุณต้องมีพลังค้นหาแรงบันดาลใจ ค้นหาแรงจูงใจ เพราะเส้นทางไปสู่เป้าหมายของคุณบางครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือ ทำให้คุณ ระหว่างทาง ฉะนั้นคุณต้องค้นหาแรงบันดาลใจว่าทำไมคุณถึงอยากมีบ้าน ทำไมคุณอยากมีรถ ทำไมคุณอยากมีนั่น ทำไมคุณอยากมีนี่ หลังจากนั้นนะครับ คุณต้องค้นหาแรงบันดาลใจให้คุณ คุณบอกว่าอาจจะซื้อบ้านให้พ่อและแม่ ให้ครอบครัว ให้กับคนที่คุณรัก และเมื่อคุณคิดถึงแรงบันดาลใจเหล่านั้น มันจะทำให้คุณมีพลัง นักกีฬาหลายคนนะครับ มีแรงบันดาลใจเพราะ คนที่เคียงข้างเขา ฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าเพื่อลูกเพื่อครอบครัว ฉะนั้นค้นหาแรงบันดาลใจสำหรับตัวคุณ หากคุณเป็นโสด คนโสดนะครับ ค้นหาแรงบันดาลใจของคุณ เพื่อครอบครัวของคุณ เพื่อพ่อและแม่ของคุณ ฉะนั้นเป้าหมายเหล่านี้จะกระตุ้นตัวเรา ต้องให้แน่ใจนะครับว่าเป้าหมายนั้นนะครับ เป็นแรงจูงใจ ที่สำคัญและมีคุณค่าต่อตัวเรา ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากในการบรรลุเป้าหมายของเรา ฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นว่าเป้าหมายของคุณต้องเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ บนพื้นฐานและบทบาทสำคัญของภาพรวม ของตัวเราเองและ ภาพอนาคตของเรา เห็นภาพอนาคตของตัวคุณเอง สร้างแรงบันดาลใจให้มันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้น เพื่อรักษาแรงบันดาลใจในการทำงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เป้าหมายทั้งหมดได้ถูกสร้างขึ้นอย่างเท่าเทียม ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่น ได้รับแรงบันดาลใจ ได้รับจูงใจ คิดอย่างฉลาด และมันจะออกผลอย่างมีประสิทธิผล พลังนั้นต้องมีความชาญฉลาด เฉพาะเจาะจงวัดผลได้ บรรลุผลได้ ทุกคนครับ นี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ และเป็นปีหน้าผมอยากให้พวกเราตั้งเป้าหมาย เพื่อที่จะบรรลุทุกๆความฝันของเรา ทุกๆความสำเร็จของเรา และผมอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ ทุกๆความฝันของคุณ ทุกๆเป้าหมายของคุณ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ อยากจะให้กำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคน ได้เวลาที่คุณจะเฉลิมฉลองความเข้มแข็งของตัวคุณ มีความยืดหยุ่น และมีส่วนร่วมของตัวตนของตัวคุณเองในการใช้ชีวิต เป้าหมายของเราแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน ความฝันของเราแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคือคุณสามารถบรรลุทุกเป้าหมายของคุณ บรรลุทุกความฝันของคุณ จงเฉลิมฉลองและให้โอกาสตัวเองในการที่จะแสดงพลังศักยภาพ ให้ของขวัญให้กับตัวเองในการที่จะใช้ชีวิตให้กับ ตัวตนของตัวคุณเอง ทุกๆคนครับ สิ่งที่มันออกมาจากใจของเรานะครับ มันต้องมีใจที่เข้มแข็งที่แข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งของจิตใจ ใช้เวลาในการพัฒนาได้เช่นเดียวกัน เป็นการฝึกฝน เป็นการฝึกประจำวัน ผลักดันให้ตัวเองมีความแข็งแกร่ง มองโลกในแง่ดี ตามความเป็นจริงและกำหนดขอบเขตที่ดีในชีวิตของเรา คนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ทำอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ จะไม่รู้สึกเสียดายในเวลา แต่จะรู้สึกเสียใจกับตัวเองที่สูญเสียเวลาที่ทำไปในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ เพื่อบรรลุทุกๆความสำเร็จของตัวเรา เลิกหาข้อแก้ตัวให้กับตนเอง เลิกบ่นเกี่ยวกับคนอื่น แล้วหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบนั้น ดึงดูดเอาสิ่งที่เป็นพลังที่ดีให้กับตัวเรา ให้เรารู้สึกถึงความมั่นใจและความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของตัวตนของตัวคุณ จำไว้นะว่าสิ่งที่คุณได้รับจากการบรรลุเป้าหมายของคุณนะครับ ไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณได้รับจากการบรรลุเป้าหมายของคุณ ความสำเร็จไม่ได้เป็นสิ่งที่สิ้นสุด แต่ความล้มเหลวไม่ได้เป็นสิ่งที่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน ความกล้าหาญที่จะดำเนินต่อไปคือสิ่งที่สำคัญ หากคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำมันได้ คุณก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ครึ่งทาง ตั้งเป้าหมายของคุณไว้นะครับ อย่าหยุดจนกว่าคุณจะบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายที่มันชัดเจนมันคือก้าวแรกไปสู่ความสำเร็จ แล้วเจอกันในพอดแคสต์ อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ